โอ้ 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 บ่มัก อ้ายเข้าใจอยู่ว่าบ่มัก แค้นอยู่อักอัก เมื่อความฮักถูกยัดกินดอง อ้ายมาก่อนเขาแต่โดนเขี่ยตกกระป๋อง อกหักคามองจนอ้ายได้นั่งโศกา อ้ายเก็ตทุกอย่างบ่คิดไปม้างพาขวัญ แค่บักจันทา ซ้ำอ้ายบ่มีปัญญา เคยมีหยังกันนั้นแค่วันผ่านมา เป็นของเพิ่นซาเด้อน้องลา อ้ายสิถือว่าบุญอ้ายบ่ถึง เออ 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 สายแน่นบ่แม่นอ้าย จึงกลายเป็นคนเคยห่าง บุญผลาของเพิ่นมันแน่นคัก เหมาะสมยิ่งนัก จนคนซา นั่งไห้ย้อยย้อย หน้าเหลืองอ่อยหอย ถอยใจละออกมา ให้คนใหม่เขาได้พาลา บินเวินขึ้นฟ้าตามบรรพชาองค์แท่น แพ้ก็แพ้ แพ้ก็คือแพ้ สิบ่ทำให้มันรำคาญใจ จากนี้ต่อไปให้เจ้าเอิ้นเขาว่าแฟน อ้ายสิหลบไปเหงาไปนั่งเศร้าอยู่นู่นนาแก่น ย้อนว่าสายแน่นชาตินี้ มันบ่แม่นอ้าย สายแน่นบ่แม่นอ้ายเอ้ย สายแน่นบ่แม่นอ้าย จึงกลายเป็นคนเคยฮัก บุญผลาของเพิ่นแน่นคัก เหมาะสมยิ่งนักจนคนซา นั่งไห้ย้อยย้อยหน้าเหลืองอ่อยหอย ถอยใจออกมา ให้คนใหม่เขาได้พาลา บินเวินขึ้นฟ้าตามองค์บัญชาองค์แท่น แพ้ก็คือแพ้ แพ้ก็คือแพ้สิบ่ทำให้ รำคาญใจ จากนี้ต่อไปให้เจ้าเอิ้นเขาว่าแฟน อ้ายสิหลบไปเหงาไปนั่งเศร้าอยู่นู่นนาแก่น ย้อนว่าสายแน่นชาตินี้มัน บ่แม่น อ้าย เลิกหันแน่มาเป็นฮันนี่ เลิกหันแน่สักทีต่อต่อต่ออยู่ได้เลิกหันแน่มาเป็นฮันนี่เลิกหันแน่สักทีต่อต่ออยู่ได้ ชอบหยอดมาเป็น ระยะพูดจงพูดจาให้ดีต่อใจ ชอบแอบกระแสเข้ามาจ้อง ตรงจ้องตาให้คิดอย่างไงเดินผ่านก็แซวฮันแน่ทำเป็นโทรบอกแม่เจอลูกสะใภ้นานแล้วก็ยังฮันแน่ฮันแน่แต่แม่ ไม่เห็นจัดให้ ไม่รู้จริงจังหรือเปล่าก็ยังเล่นมาเล่นไปใจฉันหวั่นไหวจังหวะหัวใจเต้นไปเต้นมาถ้าชอบอย่าช้าบอกมาเลยได้ไหม เลิกฮันแน่มาเป็นฮันนี้ เลิกฮันแน่สักทีต่อต่ออยู่ได้ เลิกฮันแน่มาเป็นฮันนี้รอเลิกงามยามดีหรือว่ารออะไร เลิกฮันแน่มาเป็นฮันนี้เลิกฮันแน่สักทีต่อต่อต่ออยู่ใด ไม่เอาฮันแน่ขอเป็นฮันนี้อีก2 นาทีถ้าไม่มาจะเปลี่ยนใจ ลองนอนวิเคราะห์ดูแล้วที่เธอมาแอวชอบกันและใช่ไหม คือแบบไอ้เท่าที่เห็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วน่าจะใช่ไม่ติดอะไรทั้งนั้นก็แค่บอกมา บอกกันเดี๋ยวเป็นแฟนให้มาเธออย่าลีอย่าลาหยิบตาส่งมาว่ามีกระใจ ไม่รู้จริงจังหรือเปล่าก็ยังมาเล่นมาเล่นไป ใจฉันหวั่นไหว จังหวะหัวใจเต้นไปเต้นมา ถ้าชอบอย่าช้าบอกมาเลยไหม เลิกฮั่นแน่มาเป็นฮันนี่ เลิกฮั่นนะ แน่เสียที เต๊าะเต๊าะอยู่ได้ เลิกฮั่นแน่มาเป็นฮันนี่ รอฤกษ์งามยามดีหรือว่ารออะไร เลิกฮั่นแน่มาเป็นฮันนี่ เลิกฮั่นแน่สักที เต๊าะเต๊าะอยู่ได้ ไม่เอาฮั่นแน่ ขอเป็นฮันนี่ อีก 2 นาที ถ้าไม่มาจะเปลี่ยนใจ บอกหน่อยจะเอายังไง ต่อข่าวต่อสายเข้ามาทั้งวัน ไม่รักอย่าทำอย่างนี้ ช่วยตั้งสตินิดหนึ่งและกัน นี่คนไม่ใช่หิน ใช่อิฐจะได้นิ่งและสนิท ไม่สะทกสะท้าน ขนาดนางพิมพ์ที่ว่ารักขุนแผน เป็นหมั้นเป็นแมนยังมีไหวหวั่น เอาเลิกฮั่นแน่มาเป็นฮันนี่ เลิกฮั่นแน่สักที เต๊าะเต๊าะอยู่ได้ เลิกฮั่นแน่มาเป็นฮันนี่ รอฤกษ์งามยามดี หรือว่าจะรออะไร เอาเลิกฮั่นแน่มาเป็นฮันนี่ เลิกฮั่นแน่สักที เต๊าะเต๊าะอยู่ได้ ไม่เอาฮั่นแน่และขอเป็นฮันนี่ อีก 2 นาที ถ้าไม่มาจะเปลี่ยนใจ เต๊าะเต๊าะอยู่ได้เนาะ